เห็นการที่มีผู้คนถูกละเมิดเห็นความอยุติธรรมเห็นการกดขี่ข่มเหงเห็นอนาคตผลประโยชน์ของประเทศชาติของประชาชนนั้นถูกทำลายด้วยวิถีทางที่มันซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วก็เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนเป็นฐานจากความเข้าใจผิดการไม่รู้จักแยกถูกผิด สิ่งเหล่านี้เราก็ออกมาพูดแล้วแถลงการแล้วการแถลงการในเมื่อเราเป็นนักสิทธิมนุษยชนที่ต้องการจะทำให้เกิดการ แก้ไขปัญหาให้มันตรงจุดเราก็ต้องจี้ไปที่ตัวปัญหาต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดแล้ววันนี้เราก็ได้นะแสดงไปว่าเรื่องที่เราต้องพูดถึงสถาบันกษัตริย์นั้นเพราะว่าอำนาจต่างๆพี่อเนกได้พูดคร่าวๆแล้วนะครับว่า ถ้าไม่มีสถาบันกษัตริย์อยู่เนี่ย คนที่ทำผิดทำเลวท้าทายกฎหมายสร้างความอยุติธรรมแล้วก็รวบอำนาจทุกวันนี้ก็จะเป็นไปไม่ได้ไม่ใช่ลำพังแต่เฉพาะนะครับ พลเอกประยุทธ์นะครับแต่ทั้งขบวนคสช.กปปส.พันธมิตรก่อนหน้านั้นพี่น้องไล่ไปดูพฤติกรรมสิครับฟังพวกเราให้ดีนะพฤติกรรมการยึดทำเนียบปลูกข้าวอยู่กินขโมยทรัพย์สินของทางราชการไปเนี่ย ความลับราชการด้วย ทำไมครับมันไม่ต้องคดีความเลยเหรอ การไปยึดสนามบินนั้นเป็นการก่อการร้ายนานาชาติต่างชาติเขาไม่ยอมแล้วทำไมเขาเงียบแล้วพี่น้องรู้ไหมว่าทรัพย์สมบัติมหาศาลเท่าไหร่กับการที่ไปปิดปากต่างชาติไม่ให้เอาเรื่องตรงนี้ พี่น้องจะต้องคิดต้องเข้าใจนะว่ากลไกอำนาจเหล่านี้ประชาชนถ้าพี่น้องไม่ยกตัวเองขึ้นมาให้อยู่เหนือการครอบงำของคนที่เป็นชนชั้นปกครองที่เขาได้ประโยชน์ได้อำนาจกัน เราก็จะนะกลายเป็นเครื่องมือเขาให้เขาหลอกใช้แล้วในที่สุดเนี่ยบาปกรรมของ การบีบย่ำเนี่ยนะคนใช้อำนาจเนี่ยมันสามารถจะเกิดขึ้นได้ทุกคนนะ ในยามที่พี่น้องลุกขึ้นมาต่อสู้นะครับกับรัฐบาลคุณสมัครนะครับในช่วงนู้นมันก็มีปรากฏการณ์ของการใช้กำลังโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งก็มีฝ่ายตรงข้ามนะครับก็คือฝ่ายพี่น้องพันธมิตรก็เสียชีวิตตายบาดเจ็บ นะครับอาจจะสามารถย้ายนายตำรวจคนหนึ่งได้แต่จริงๆการบาดเจ็บครั้งนั้นนะครับก็เป็นการบาดเจ็บของคนที่บางคนมีอาวุธบางคนไม่มีอาวุธแต่บางคนก็เป็นผู้ก่อการร้ายจริงเป็นคนที่มีอาวุธจริงมันก็เรื่องการเจ็บการตายมันก็มีเหตุที่อธิบายได้แต่มันไม่สมควรอ่ะ ถึงแม้ว่านะท่านจะ ยังไงก็แล้วแต่ถ้าท่านมีอาวุธ ท่านไม่ได้ยิงใส่เจ้าหน้าที่นะท่านก็ไม่ควรจะต้องถูกจับตายโดยไร้เหตุผล นะครับก็ต้องมีการเข้าไปตรวจค้นหาวิธีโดยละมุนละม่อมก่อน นะครับแต่แล้วคนที่ไม่มีอาวุธนี่สิเช่นปี52 53เนี่ย เข้าไปเพื่อเรียกร้องหาการเลือกตั้งแค่นั้นนะไม่ได้มีอะไรวิเศษวิโสเลยนะมวลชนเหล่านั้นเพื่อเลือกตั้งเขาขอสิทธิ์ของเขา คุณให้หีบศพเขา ถ้าอ้างว่ามีชายชุดดำนะครับบอกว่ายายเปิ้ลอะไรทั้งหลายน้องเปิ้ลเนี่ยนะครับคุณเมย์ทั้งหลายนี่มีส่วนผูกโยงกับการซื้ออาวุธเอาถ้าซื้ออาวุธแล้วเนี่ยเอามาใช้แล้วยิงใครตายจับได้ไหมแล้วใครเป็นคนยิงก็ต้องมีหลักฐานก็จัดการกันไปครับแต่ทำไมคุณต้องไปยิงประชาชนทั้งผู้ชายผู้หญิงแม้กระทั่งคนที่อยู่ในวัดซึ่งเขาไม่มีทางสู้เขาไม่มีอาวุธอยู่ในมือด้วยแล้วครับ แล้วการกระทำอย่างนี้วันนี้ทำไม4 ปี 5 ปีคดีความไม่เข้าสู่กระบวนการเลยมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยพี่น้องสงสัยบ้างไหม หรือเพราะพอใจเพราะไอ้พวกนั้นไอ้มือหนาหน้าดำพวกนั้นเนี่ยมันโง่มันไม่มีความคิดของตัวเองเลยมันไปถูกทาสเงินของทักษิณใช้ซื้อหมด คุณไม่เข้าใจเลยนะว่าคนที่เขาออกไปต่อสู้นั้นมันมีอยู่หลายประเภทแล้วคนที่เขาเป็นยากจนนะคนที่เป็นชาวนานั้นเขาก็รู้สึกรู้สาเหมือนกันชีวิตเขาลำบากมามากเมื่อมีคนทำให้เขาพอมีความหวังได้ผลประโยชน์เขาก็ระลึกถึงบุญคุณเขาก็อยากได้โอกาสอย่างนั้นบ้างในชีวิตเขาไปเรียกร้องสิทธิ์ในการเลือกตั้งเพราะเขาคิดว่าการเลือกตั้งนั้นทำให้เขาได้รัฐบาลที่ไปตอบสนองเขา แล้วไปยิงเขาทำไมครับไปฆ่าเขาทำไมครับ แล้วใครสั่งฆ่าใครทำให้การฆ่านั้นมันสามารถจะยืดยาวมาได้ถึงวันนี้โดยที่ไอ้คนสั่งฆ่านั้นเป็นรัฐบาลที่องคมนตรี นะครับบอกว่าคนนี้ผมเชียร์คนนี้ผมชอบองคมนตรีเป็นใครประธานองคมนตรีเป็นใครเปรมติณสูลานนท์ก็เป็นคนที่รับใช้ใกล้ชิดราชวงศ์มาเป็นนายกเกือบ8 ปีนะครับแล้วออกมาเป็นประธานองคมนตรี สารประโยชน์นะครับคุมเกมทหารคุมเกมข้าราชการพลเรือนระดับสูงนักกฎหมายต่างๆแล้วเนี่ยเรื่องเหล่านี้ถ้าเราไม่พูดถึงกันแล้วเนี่ยเราจะแก้ปัญหาได้อย่างไรแก้ปัญหาด้วยให้ทหารมายืนครอบหัวเราแล้วก็สั่งการบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนดีเขาคิดถูกคิดดีคนอื่นมันทำชั่วมันผิดหมดประชาชนไม่ต้องมาตัดสินใจหรอกให้ผมตัดสินใจเองให้เรากับกษัตริย์ตัดสินใจเองเอาอย่างนั้นเถอะครับ นะอันนี้ก็เอาเป็นว่าที่มาที่ไปของการที่ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้เนี่ยผมอยากให้พี่น้องได้เข้าใจว่าพวกเราเนี่ยนะครับมีความบริสุทธิ์มีเหตุผลซึ่งพี่น้องควรจะเข้าใจด้วยเหมือนกันนะครับทีนี้การแถลงการของที่พูดไปนะผมเกริ่นไปแล้วมันมี3ข้อไม่มีอะไรมากหรอกครับ3ข้อนั้นนะพี่น้องไปคิดต่อเองบ้างนะครับแถลงการไม่สามารถที่จะทำให้มันยืดยาวได้มันต้องอยู่ในกรอบเหตุผลไม่ใช่แถลงในสภาที่จะได้กันทั้งวันทั้งคืน นะครับเรามีเวลาแค่20นาทีความสนใจของคนก็มีแค่นั้น <coughs> ก็เป็น3ข้อ พี่น้องไปหาเหตุผลต่อนะผมไม่อยากไม่พี่น้องไม่ต้องเชื่อหรอกนะครับข้อหนึ่งก็คือว่าเป็นประมุขระบอบประชาธิปไตย แต่ว่าคุณทำลายประชาธิปไตยหรือส่งเสริมการทำลายประชาธิปไตยโดยทางตรงและทางอ้อมถ้าจะต้องพูดกันไปเนี่ยพี่น้องไปฟังคลิปมหาวิทยาลัยประชาชนเต็มไปหมดนะครับแต่เขาก็บล็อกไง พี่รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงบล็อกคลิปของมหาวิทยาลัยประชาชนซึ่งมีเป็นนับพันกว่าคลิป นะครับต้องตั้งข้อสงสัยเหมือนกันนะครับ ก็ การรัฐประหารของประเทศไทยซึ่งในนั้นก็พูดชัดเจนนะใครมาหาข้อมูลเพิ่มเนี่ยไปทดสอบพิสูจน์ด้วยตัวเองรัฐประหารเยอะที่สุดในโลกนะครับ ในอาเซียนนี่เราเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วเป็นอันดับ4ที่สุดในโลกเขาแบ่งเป็น4 tier 4กลุ่มนะครับเรานี่ไปติดอยู่กับประเทศแอฟริกาประเทศด้อยพัฒนาสุดๆนะครับ แล้ววันนี้ทั่วโลกนี่มีรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารอยู่แค่3ประเทศเราเป็นหนึ่งในนั้นอายเขาไหม แล้วในยุครัชกาลปัจจุบันรัชกาลเดียวมีการฆ่ากันเนี่ยน่าจะตายเยอะที่สุดในโลกนะเยอะในแปลว่าจำนวนบ่อยครั้งที่สุดในโลกตั้งแต่14ตุลา16 6ตุลา19นะครับพฤษภา35ปี52ปี53แล้วมาปีนี่57นี่อีกมีคนตายนะครับที่อักษะ แล้วไอ้คนที่ทำผิดคนที่ยิงประชาชนมือเปล่าเนี่ย วันนี้ก็ยังได้ละเมิดนะสิทธิมนุษยชนกันจนชาวโลกเขาประณามกันเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยวันนี้ก็ยังไม่ต้องคดีความแล้วกษัตริย์ภูมิพลก็จรดปากกา นิรโทษกรรมให้เรียบร้อยในพรบรัฐธรรมนูญชั่วคราว แล้วก็ยังถือว่าทุกอย่างวันนี้มีอำนาจทำอะไรก็ถูกต้องหมดทุกอย่างนะเพราะกษัตริย์ก็ยอมรับแล้ว ก็ในเมื่อเขามาพูดว่าทำเพื่อกษัตริย์ นะครับเขาใช้พระราชอำนาจวันนี้ที่เขาทำทุกอย่างหลายเรื่องเนี่ยเพราะเป็นการใช้พระราชอำนาจอยู่ นะครับเนี่ยนั่นก็เรื่องของการเป็นกษัตริย์ระบอบประชาธิปไตยและทำลายประชาธิปไตยแล้วไอ้เรื่องความทรงธรรมเป็นศูนย์รวมจิตใจมีความเป็นธรรมยุติธรรมรักประชาชนใช้หลักการนะที่มันสมเหตุสมผลนะเป็นประโยชน์กับประชาชนข้อ2ข้อ3เนี่ย พี่น้องตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ได้หรือครับ นะครับ เอาเป็นว่าข้อมูลผมจะไม่ลงนะแต่ผมจะฝากเป็นการบ้านให้พี่น้องไปศึกษานะครับแล้วเดี๋ยวเนี่ยเรามาคุยกันต่อว่าในลักษณะของการที่นะมีคนออกมาต่อต้านแล้วก็มีพฤติกรรมจาบจ้วงก้าวล่วงมาถึงขนาดว่าจะบุกไปทำร้ายคนที่เขาเนี่ยมาพูดความจริงว่าเขาไม่ได้รักเจ้าทั้งที่เขาไม่ได้มีพฤติกรรมในการที่จะทำลายอะไรไปมากกว่าการขอให้สละพระราชอำนาจหรืออาจจะมีบางคนที่เขาด่าตามภาษาเขาแต่เขาไม่บอกว่าจงไปฆ่ากษัตริย์ภูมิพลจงไปทำนู่นทำนี่นะครับเขาบอกว่าเนี่ยนะ ท่านผิดไม่ดีอย่างนั้นนี้ก็ด่ากันไปว่ากันไปแล้วแต่คนนะมันก็มีหลายระดับมันก็คือความจริงว่ามีคนคิดต่อกษัตริย์เนี่ยในลักษณะที่มันแตกต่างหลากหลาย นะครับไม่ได้มีคนรักจงรักภักดีแบบนะครับไม่มีคำถามเนี่ยเหมือนกับพวกท่านทั้งหมดทุกคนแต่ปรากฏว่าพอนะเห็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย ก็ก้าวล่วงไปถึงขนาดว่าจะไปถึงประเทศที่เขาไม่มีกฎหมายตรงนั้นและเขาถือว่าประชาชนมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ตราบใดที่มันอยู่ในกรอบของการไม่ก่อการร้ายไม่ยุให้มีการใช้ความรุนแรงต่างๆเนี่ย เมื่อคุณไปก้าวล่วงเขาก็ต้องจัดการเรื่องต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวให้พี่อเนกช่วยขยายความนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องพี่อาจจะพูดถึงเรื่องการป้องกันตัวเองของพวกเราที่เป็นนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนซึ่งเรามีความชอบธรรมที่จะพูดจะทำอย่างที่เราทำนะครับแล้วเราก็จะต้องป้องกันตัวเองแล้วเราได้ทำอะไรไปบ้างแล้วตอนท้ายเนี่ยผมจะพูดถึงนโยบายที่เราจะทำต่อจากนี้นะครับ ครับพี่อเนกครับ
ครับก็เอาเสริมเลยนะฮะ
ครับ
เสริมเลยครับก็วันนี้ก็เลย อาจารย์พินดินก็พูดไป รายละเอียดเยอะเยอะมากพอสมควรที่ทำให้ พี่น้องได้เข้าใจหลายๆอย่าง ว่าเจตนาของพวกเรานี่ มีเจตนาอะไรนะฮะและเจตนาที่ดีของพวกเราเนี่ยสิ่งที่ดีๆที่พวกเราทำเนี่ยกลับถูกตอบโต้ด้วยคำพูดที่ ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่อการร้ายเป็นผู้ที่คิดร้ายเป็นผู้ที่ไม่ประสงค์ดีบ้างเนี่ย คือมันมีความรู้สึกว่าสิ่งที่พวกเราทำตามหน้าที่เนี่ยทำอย่างถูกต้องเนี่ย กับมีผลตอบโต้ด้วยคำพูดที่มาจากคนที่อีกกลุ่มหนึ่ง มันทำให้ความรู้สึกของคนที่กำลังสร้างสิ่งที่คุณงามความดีให้กับสังคมเนี่ย คือผมไม่ท้อถอยแน่นะและก็ไม่ถอยด้วยแต่ผมมีความรู้สึกว่าคนที่อยู่ในประเทศไทยหรือคิดแบบพลเอกประยุทธ์หรือคิดอย่างพุทธอิสระหรือคิดอย่างพลตรีเหรียญทองอะไรกันแล้วแต่เนี่ยที่พยายามจะจับกุมหรือพยายามแจ้งข้อกล่าวหาใส่ร้ายพวกเราเนี่ย คือเราต้องมานั่งคุยตรงนี้นิดนึง ประเด็นนี้นะฮะ การที่พวกคุณพยายามที่จะกล่าวหาพวกเราว่าพวกเราเนี่ยมีความผิดเนี่ย คุณจะต้องมอง สาเหตุต้นเหตุ เรื่องราวซะก่อนว่าคุณหาว่าผมผิดเนี่ย ผิดเรื่องอะไร และสิ่งที่พวกเราทำเนี่ย เราทำเรื่องอะไรถึงมากล่าวหาว่าพวกเราผิด สิ่งที่พวกเราทำนั้น นะเราได้แถลงการออกว่าสิ่งที่พวกเราทำนั้นเราได้แถลงการว่าการที่เป็นประมุขในระบอบประชาธิปไตยถ้าคุณไปเห็นดีเห็นงามกับโจรกบฏที่มายึดอำนาจทำลายระบอบประชาธิปไตยนั้น คุณคือคนที่ผิดในหลวงไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นประมุขอีกต่อไปผมถามว่าคนที่จะแจ้งความเนี่ย กล่าวหาพวกเราเนี่ย คุณมองต้นเหตุหรือมามองปลายเหตุอย่างที่พวกเรา วันๆคุณไม่คิดจะมองต้นเหตุแล้วว่าสิ่งที่พวกเราพูดไปถึงต้นเหตุนั้น เขาคือบุคคลที่ไปทำลายสังคม พวกคุณไม่ได้มองต้นเหตุว่าสิ่งที่พวกเราพูดไปนะพูดถึงบุคคลที่ทำลายสังคมทำลายกติกาในระบอบประชาธิปไตยทำลายกลไกการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่ประเทศทั่วโลกเขาทำกัน นี่คือเราชี้เป้าไปที่นั่นแต่พวกคุณกลับมาชี้เป้าว่าเราผิด พุทธอิสระ ผมเองผมก็ มีความศรัทธาในพุทธศาสนา ผมเชื่อว่า พุทธศาสนาเนี่ย สร้างคนให้ เป็นคนดี และก็ทุกศาสนาเนี่ย ก็ชี้นำให้คนในโลกนี้เนี่ยเป็นคนดี คำว่าดีหมายถึง ประพฤติปฏิบัติในทางที่ชอบ ตามหลักของพุทธศาสนาเนี่ย แต่พุทธอิสระเนี่ย มีสันดานที่ มีพฤติกรรมที่ปฏิบัติในทางที่มิชอบ กล่าวคือ พุทธอิสระเนี่ยถือศีล227ข้อ ใน227ข้อน่ะพุทธอิสระเนี่ยมีความผิดทั้ง271 227ข้อ คือคุณสมบัติในการเป็นพุทธของพุทธอิสระไม่มีต่อไปแล้ว เนื่องจากคุณนำศาสนาเนี่ยมาทำให้เสื่อมเสีย ปาราชิกไปแล้ว ใครที่เห็นบุคคลคนนี้ห่มผ้าเหลือง ช่วยกระทืบกระทืบแล้วก็ดึงผ้าเหลืองออกจากตัว เพราะเขาไม่มีความคุณสมบัติเป็นพระอีกต่อไปไอ้พุทธอิสระเนี่ย คนคนนี้แหละคือคนที่ทำให้พุทธศาสนาเสื่อมและต่อไปจะไม่มีใครยกมือไหว้พระสงฆ์ในประเทศไทยอีกต่อไป ผมจะบอกให้นะ มันทำให้ภาพพจน์ของพระสงฆ์ในประเทศไทยเนี่ยเสียหายหมด พระสงฆ์ดีต้องกลายเป็นพระสงฆ์เสียหมด เพราะพระสงฆ์เร็วๆอย่างคนเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันทำความเสียหายกับพระสงฆ์ทั่วไป คนที่เคยคิดจะทำบุญมากๆก็ลดจำนวนเงินลดจำนวนเงินลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆจาก10 บาทเหลือบาทเดียว ต่อไปนะไม่มีใครทำบุญอีกต่อไป เพราะเห็นสันดานพฤติกรรมของ นายอิสระนี่แหละ การที่เป็นพระสงฆ์ต้องอยู่ในศีลในธรรม การที่เป็นพระสงฆ์ต้องมีคุณสมบัติครบที่จะเป็นพระสงฆ์ ตามพุทธศาสนาได้กำหนดเอาไว้ เมื่อคุณคิดจะมาเล่นการเมืองคุณคิดจะมาวิจารณ์การเมืองคุณคิดที่จะมาต่อสู้ทางการเมืองคุณต้องถอดจีวรเอาไว้แล้วลุกขึ้นมาต่อสู้มาสู้กันด้วยหลักของการเมือง พฤติกรรมของพุทธอิสระเนี่ยมันขาดความเป็นพระสงฆ์ไปนานแล้วเนื่องจากหนึ่งคุณพากลุ่มคนโจรเนี่ยกบฏเนี่ยไปยึดกรุงเทพ ไปทำร้ายร่างกายคนไปฆ่าคน ตามหลักฐานที่ปรากฏ และแจ้งความเอาไว้ตามสถานีตำรวจต่างๆ แต่สังคมไทยก็ทนดูอยู่ได้ สังคมส้นตีนทนดูอยู่ได้แต่พอออกแถลงการเอาความจริงมาพูดเสือกทนดูไม่ได้ แถลงการวันที่1 สิงหาคมทนดูกันไม่ได้ อยากจะถีบ มันเขี้ยวมันเขี้ยวฟังแล้วมันเขี้ยวไอ้สังคมยึดกรุงเทพมันทนดูกันได้ เอาพระส้นตีนมาพาคนไปฆ่าคนมันทนดูกันได้ดูสิ ยึดสนามบินทนดูได้ยึดกรุงเทพทนดูได้หมด พอแถลงการชี้หลักความจริงว่านี่นะอยากมี การ ออกรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวนี่มันไม่ถูกต้องนี่นะ